อีกรอบหนึ่งก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะ ให้น้องก็ติดตามการดำเนินงานว่าเราเนี่ยได้ประเมินไปแล้วมีจริงหรือเปล่าไม่มีจริงหรือเปล่าแล้วต่อไปเรามีแผนที่จะพัฒนาอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ครบองค์ประกอบทั้งสิบห้าองค์ประกอบที่อยู่ในสาม สามองค์ประกอบหลักเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญก็คืออยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็พี่น้องสื่อมวลชนที่มีส่วนร่วมในบางรายการด้วยว่าเรามีเครือข่ายสื่อมวลชนอะไรพวกนี้มีการสื่อสารที่ได้มาตรฐานหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเป็นสีขาวจริงๆแล้วเขาเขียนว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ แต่เราไม่ได้มาจัดเป็นระบบจัดเป็นระเบียบแล้วดูว่าอันไหนมีอันไหนตอบได้ไม่ได้แล้วอัน
ทำไมถึงหลงเชื่อนี่คือบอกแล้วไงว่าประชาชนเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วฟังแล้วมักจะเชื่อเลย ตัวเราเหมือนกันน่ะถ้าฟังแล้วเชื่อเลยนี่เข้าป่าเลยนะเชื่อสองหูอ่ะ งั้นต้องเชื่อฟังแค่หูเดียวใครมานินทาว่าเพื่อนเราไม่ดีเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อฟังไว้หูเดียวพอ อีกหูเดียวเนี่ยเก็บไว้ให้เพื่อนบ้าง นะ ถ้าฟังแล้วเชื่อเลยก็หลงทางทันทีนะครับนะตกหลุมพรางนะเนี่ยนะไม่สามารถแยกแยะข้อมูลได้เนี่ย การพาดหัวกระตุ้นความสนใจเนี่ยท่านถนัด <laughs> ใช่ไหม การพาดหัวข่าวเนี่ย ต้องพาดเชิงบวกเข้าไว้นะครับอ่ะต่อไปครับ อ่าอันนี้ของที่ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะที่ว่าเราเจอมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดทุกวันเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนมันวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยข้อมูลพวกนี้ มันก็เป็นฝ่ายตรงข้ามเราอ่ะเหมือนเรามีศัตรู มีฝ่ายตรงข้ามที่คอย นะอ่ะต่อไปอ่านี่ครับนี่เหมือนกันเนี่ย มีทุกวัน ไม่ได้สั่งซา ต่อไปครับนะทีนี้เนี่ยการฟังเนี่ย social social listening เนี่ยของกรมควบคุมโรคเองเนี่ยมีโปรแกรม เอ ไอ อยู่ตัวหนึ่งคอยตรวจจับข้อมูลข่าวสารจะมีน้องนั่งหน้าจอเลย หลายคนเลยนะปรึ๊ดเนี่ยแล้วตรวจจับข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไม่ทำแบบนั้นไม่ได้มันไม่ทันเขาอ่ะ นะแล้วก็มีเรื่องของเนี่ยเรื่องทางผ่าน Facebook Twitter YouTube เนี่ย เนี่ยเราจะตรวจจับอยู่ตลอดระบบ เอ ไอ เฝ้าระวัง สูง ให้จัดการกับความตื่นตระหนกเพราะประชาชนกำลังมีความกังวลใจกับภัยที่มาคุกคามในขนาดเล็กๆ แต่ถ้าเรา ความเสี่ยง สูงนะ การตื่นตระหนก ก็สูง แสดงว่าสีแดงแล้วให้สื่อสารในภาวะวิกฤตเพื่อให้ประชาชนมีความกังวลใจในระดับที่ถูกต้องเกี่ยวกับภัยคุกคาม ในขณะเดียวกัน ความเสี่ยงสูงลากมาป้าบ ความตื่นตระหนกของประชาชนต่ำให้สร้างความตื่นตัวโดยให้กลุ่มประชาชนที่ไม่สนใจเนี่ยหันมาสนใจ และปฏิบัติตามคำแนะนำญี่ปุ่น แปดสิบสี่ปีใช่ไหม สวิตเซอร์แลนด์แปดสิบสามเกาหลี แปดสิบสามดูประเทศไทยดิ <laughs> เจ็ดสิบเจ็ด นะต่ำกว่าเขานะ ต่ำกว่าเขานะอ่า แต่ถ้าเกิดมาดูเรื่องของภาษาอังกฤษฮาร์เลย์ฮาร์เลย์มันมอไซค์นะ ฮาร์เลย์คือเขาบอกว่าปีสุขภาวะคืออยู่แบบมีสุขภาวะที่ดีไม่ติดเตียงนะเอากันง่ายๆต้อง หกสิบแปดจุดสาม ปี ผ่านไปนะครับมาดูลึกอีกนิดนึงแล้วท่านจะรู้ว่าท่านจะเลือกตายด้วยวิธีไหน <laughs> อ้าวนะเขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยเนี่ยภาคใต้ <laughs> ภาคใต้เขาบอกว่า ต้อง ผู้ชายต้องเจ็ดสิบห้าแล้วค่อยตาย ต่ำกว่านี้ขาดทุน ผู้หญิง ตั้งแปดสิบสองเนี่ยท่านอยู่ให้ได้นะ เอาทำไมล่ะนะ เอาอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ซะแล้ว แปดสิบสองไม่อยู่ให้ได้นะเนี่ยปีหกแปดปีนี้หกเจ็ดปีหน้าเองเนี่ยเป้าหกแปดแล้วเนี่ย มาแล้วต้องแปดสิบสองปีครับคุณผู้หญิงนะ ดูแลตัวเองให้ดี ตรวจบ้างเปล่ามะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก ความดันเบาหวานตรวจบ้างไหมมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ว่าเป็นอะไรตายมาดูโรคหลอดเลือดสมองเมื่อกี้นะบอกแตกว่างไงบ้างเนี่ยสโตรกอ่ะ ความดันขึ้นสูงแล้วก็ปล่อยมึนหัวก็ปล่อยเอ้กูเครียดไม่ได้เป็นไร หารู้ไหมทุกอย่างมีสัญญาณเตือนหมดแต่ท่านจับสัญญาณเตือนเป็นหรือไม่ ทุกอย่างการที่จะแตกก่อนจะแตกเนี่ยสัญญาณเตือนมีไม่น้อยกว่าห้าวัน กว่ามันจะแตกอ่ะ ไม่ใช่กูแตกป้าบเลยไม่ใช่นะมันมีสัญญาณเตือนนะ สัญญาณเตือนคืออะไรเริ่มมึนหัวปวดหัวปวดท้ายทอยเนี่ยโอ้ย จะวัดความดันสักหน่อยก็ไม่ได้ ปล่อยไว้ จนกระทั่ง ปล่อยไว้วันที่หนึ่งให้สัญญาณร่างกายบอกกูให้สัญญาณเตือนแล้วนะเว้ยเตือนวันที่หนึ่งวันที่สองก็ให้แล้ววันที่สามก็ให้แล้ววันที่สี่ให้วันที่ห้าโอ้ยทนไม่ไหวแล้วปริแล้วแตกเลยเรียบร้อยหงายท้องตึ้ง เงี้ย ไหม
หลังจากปีที่แล้วเนี่ยก็ปรับลดสงสารจากห้าเหลือสาม นะครับก็ดูเกณฑ์ลงมาจากห้าเหลือสามเหลือสามประเด็นสามประเด็นทีนี้ก็เรื่องของการสื่อสารที่มีคุณภาพเรื่องของการทำงานกับเครือข่ายกับพื้นที่กับชุมชนประมาณนั้นแหละนะครับทีนี้ในสามเนี่ยในแต่ละอันเนี่ยก็จะมีห้า ห้า bullet ด้วยเหมือนกันส่งก็คือมีทั้งหมดสิบห้าตัวซึ่งในเกณฑ์สิบห้าตัวเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ว่ามาตรฐานทางด้านการสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าอย่างเช่นต้องมีโฆษกของหน่วยงานอ่าอย่างเช่นของทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีโฆษกของหน่วยงานที่จะต้องสื่อสารที่แต่งตั้งเป็นโฆษกจะต้องให้ข้อมูลข่าวสารทางด้านสุขภาพให้กับ พี่น้องประชาชนมันก็จะมีเกณฑ์มีการสื่อสารที่ได้มาตรฐานที่เข้าถึงให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนี่คือ bullet ต่างๆที่ใช้ในการประเมินคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ นะครับทีนี้ สำนักสื่อสารเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ส่งต่อมาให้กับสคลทุกจังหวัดในการประสานงานกับ จังหวัดของแต่ละจังหวัดในพื้นที่ทีนี้สคลสิบเอ็ดก็จะ ส่งแบบประเมินไปให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะไปประเมินเบื้องต้นเนี่ยเขาประเมินตัวเองก่อนนะครับในสิบห้ารายการเนี่ยว่าคุณมีอะไรบ้างถ้ามีก็ต้องติ๊กถูกไว้ว่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีครบห้าก็ติ๊กถูกไว้ว่ามีแต่ถ้าเราประเมินตนเองก่อนนะครับทีนี้ประเมินตนเองเนี่ยติ๊กถูกว่ามีเนี่ยใครก็ติ๊กได้ถูกไหมแต่ต้องมีหลักฐานแนบด้วย โฆษกมีไหมเรามีมาตรฐานการทำงานไหมมีเกณฑ์ไหมมีโครงสร้างอะไรเหล่านี้อ่าต้องแนบหลักฐานไปด้วยเบื้องต้นเนี่ย เพราะฉะนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องประเมินอันนี้ไปเบื้องต้นประเมินตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรบ้างเสร็จแล้วก็จะประเมินอีกรอบหนึ่งว่าที่คุณบอกไปมีจริงหรือเปล่าก็จะมีประเมินทีนี้ เราก็จะมีเอกสารแจ้งไปเนี่ยจริงแล้วเราแจ้งไปเพื่อที่จะส่งไปที่ส่วนกลางว่าเรามีอะไรบ้างพร้อมกับแนบเอกสารถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยองค์การอนามัยโลกจะมาประเมินเนี่ยเขาจะมาลงมาดูพื้นที่เลยว่าเราส่งอะไรไปว่าเรามีอะไรบ้างแล้วจะลงมาในพื้นที่สุ่มสำรวจว่าไอ้ที่เราประเมินน่ะมีจริงหรือเปล่านั้นทีนี้ส่วนหนึ่งหลักที่อันนี้หลักการมันอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดที่รับผิดชอบงานทางด้านการสื่อสารนะครับเราต้องประเมินตนเองของแต่ละจังหวัดไปว่าเรามีอะไรบ้างเสร็จแล้วก็แนบเอกสารหลักฐานไปทีนี้
ในเรื่องของตนเองครอบครัวแล้วก็สังคมต่อไปนะคะ วิทยากรที่สละเวลามาเป็น วิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ และก็ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ทำให้การประชุมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ และต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โอกาสนี้ก็ต้องขออวยพรให้การประชุมในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดการประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
แอปที่สองเนี่ยมองตัวเอง <laughs> ว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย อายุเฉลี่ยที่สื่อมวลชนที่มาในวันนี้ เป็นน่าจะประมาณสัก สี่สิบ นะ สี่สิบกว่าๆบวกลบ ก็เลยมองเอ๊ะแต่ตัวเองจะแก่ที่สุดแล้วเพราะว่าวันนี้อายุห้าสิบแปดแล้วอีกสองปีเกษียณนะฮะ ครับ ครับก็ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กสมัยเราไม่ใช่แล้ว ปลาเร็วกินปลาช้า ใช่ไหม ในยุคสมัยก่อนบอกกระต่ายต้องแข่งกับเต่า ยุคเราไม่ใช่ เพราะกระต่ายต้องไปกับเต่า นะกระเต่ากระต่ายเนี่ยกระเต่านะฮะกระต่ายเนี่ยจะต้องให้เต่าขี่หลังไปนะถ้าวิ่งบนพื้นเรียบ ในขณะเดียวพอเจอแม่น้ำ เต่าต้องยอมให้กระต่าย ขี่หลัง นะแสดงว่าการทำงานเป็นทีมดีกว่าแน่นอนฉะนั้นกระต่ายต้องไม่แข่งกับเต่าในยุคเรานะกระต่ายกับเต่าก็ไปด้วยกัน และปลาใหญ่ต้องไปกินปลาเล็กปลาเร็วไปกินปลา ของประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้าง วันนั้นพอท่าน สื่อมวลชนที่อยู่กระทรวงมาเลยพอได้ยินนะหัวข้อแบบนี้เรียกแขกอยู่แล้ว มาแล้วเราก็คุยกันสามเรื่อง ที่ท่านต้องรับโจทย์ไปนะสามเรื่องนะหนึ่ง โควิดใช่ไหมสองไข้หวัดใหญ่สามอะไรฮะ ไข้เลือดออก สามเรื่องนี้เป็นโจทย์ที่เราต้องช่วยกัน เพราะเป็นข้าศึกที่กำลังประชิดเมืองไทยอยู่ปัจจุบันนี้ ไวรัสกำลังประชิดเมืองอยู่แล้วตอนนี้ ฉะนั้น โควิดกำลังขาขึ้นนะช่วงนี้ มีไหมท่านได้รับข่าวข้อมูลข่าวสารไหมว่าช่วงนี้อย่าไปโรงพยาบาลนะแต่ไปโรงพยาบาลแล้วเป็นไง นั่นแหละโอ้ยแตกตื่นวันนั้นไม่ได้นอนเลยทีกลางวันไม่ได้นอนเลยครับท่านรัฐมนตรีชลน่านโทรหาปลัดปลัดโทรหาที่ดีที่ดีโทรหาผมทำยังไงดีเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นกว่าจะ จัดการได้ ประมาณตีหนึ่งเริ่มชี้แจงออกมาแต่แน่นอนที่สุดถ้าท่านติดตามข่าวของเพจของกรมควบคุมโรคผมอยากให้ท่านติดตามนะ อยากให้ท่านติดตามเพจของกรมควบคุมโรคแล้วท่านจะรู้ว่าวันนี้ข้าศึกของเมืองไทยเนี่ย พูดเนี่ยเลยบอกว่า วันนี้อายุคาดเฉลี่ยของคนไทย อย่าไปบอกว่าค่าเฉลี่ยนะ ฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยแปดสิบห้าปีต้องไม่ติดเตียงก่อนอายุเจ็ดสิบห้าปี นะ นี่คือเป้าหมายหลักนะครับแต่วันนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ไหม ต้องไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบปี ถ้าใครตายต่อตายก่อนเจ็ดสิบขาดทุน อยู่ไหวไหมเจ็ดสิบ หนักโอ้โหเจ็ดสิบเอง อยู่ได้ โดยเฉพาะสุภาพสตรีดูตรงนี้อ่ะต่อไป สุภาพสตรีท่านดูทางนี้นะครับก่อนที่จะบอกว่าอยู่ไม่ได้มุมขวาบน สีเขียวบอกว่าอายุคาดเฉลี่ย แอล อี Life Expectancy ภาษาอังกฤษนะ Life Expectancy เขาบอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ บอกเลยว่าอายุค่าเฉลี่ยเนี่ย ต้องผู้หญิงต้อง เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ปี ผู้ชาย เจ็ดสิบจุดแปด ปี ฉะนั้นถ้าคุณผู้หญิง ถ้าจะตาย ต้องตาย ไม่ต่ำกว่าอายุ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ปีถ้าตายต่ำกว่านี้ขาดทุน คุณผู้ชายต้องมีอายุให้ได้ เจ็ดสิบจุดแปด ปีขึ้นไปค่อยตาย ถ้าตายต่ำกว่านี้ ประเทศแรกคืออะไร ญี่ปุ่น แปดสิบสี่ ปีใช่ไหมสวิตเซอร์แลนด์แปด